สวัสดีครับผมแม่พี่น้องที่ฮักจุฟุจุคนครับอยู่กับ เด็ดชีเฮ็ดเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ เจ้านี่ป้าพ่อแม่พี่น้องมาลงแปลงนาของผมนะครับ ที่หันเขียวๆที่ต้นโตๆจี้แล้วนะครับ ผมปลูกข้าวน่านห้าเก้า ไปเมื่อวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมานะครับ เหลืออีกสี่วันนะครับจะถึงสองเดือนแล้วนะครับข้าวน่านห้าเก้าเป็นข้าวต้นเตี้ยข้าวเหนียวนะครับ ตอบโจทย์แก้ปัญหาข้าวล่มได้เป็นอย่างดีนะครับผมผมมีการล่มครับ มาดูการแตกก่อครับ แตกก่ออย่างเบลอเทอเลยนะครับนี่ครับนี่ต้นนี้นะครับก่อนี่ครับ ผมนับได้สี่สิบต้นนะครับ สี่สิบต้นเลยนะครับก่อนี่สามสิบต้นครับ ก่อนี่สามห้าต้นนะครับนี่ครับส่วนใหญ่จะเป็นก่อโตๆหมดครับโอ้ยนะครับก่อใหญ่ๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก่อโตๆตอเบลอเทอเลยนะครับ นี่ครับ ปลูก ระหว่างต้นนะครับสาวแปดเซนนะครับนี่ต้นติดกันหมดเลยนะครับนี่พอครับพ่อพี่น้องครับ ข้าวน่านห้าเก้านี่ก็เป็นข้าวที่ ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์แก้ปัญหาข้าวล้มนะครับแล้วก็ได้ข้าวเยอะนะครับ ได้น้ำหนัก ดีนะครับผมใส่ปุ๋ยเอาต้นไปสองรอบแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใส่ปุ๋ยเอาต้นไปสองรอบแล้วแล้วก็ จะล้อใส่รับรวงเลยนะครับใส่ปุ๋ยเอาเม็ดเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้า สลัดเกสรหมดแล้วนะครับผมก็จะพ่นฮอร์โมน เอาเม็ดแหมรอบนะครับพ่นทางใบนะครับฮอร์โมนทางใบเอาเม็ดแหมรอบหนึ่งนะครับเมื่อเม็ดโตขึ้นมาแล้วก็จะพ่นฮอร์โมน เอาแป้งนะครับทำให้เม็ดตึงทำให้ได้น้ำหนักดีครับ เล่งแป้งในเมล็ดข้าวนะครับ นี่ครับเป็นข้าวดีตอบโจทย์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องคนใดที่ มีปัญหาเกี่ยวว่าข้าวล่มข้าวเต่านะครับมันต้องเหนียวว่าข้าวเต่านะครับ ก็ เอาข้าวน่านห้าเก้าเนี่ยครับ ไปปลูกได้นะครับนี่ครับพอตัวอย่าง ใน แปลงนาของผมนะครับ อย่างน้อยๆเฮาเฉลี่ยก็ก่อหนึ่งสามสิบต้นนะครับได้เลยนะครับเป็นข้าวดีแต่ก่อดีมากครับ หันก่อนักๆนี่นะครับแต่เป็นข้าวต้นเตี้ยครับบ่ล่มบ่ก้นแน่นอนนะครับ ข้าวต้นเตี้ยนะครับ ผมก็จะใจ รถตัดนะครับรถตัดแล้วก็ใจคนมัดแล้วก็โม่นะครับ ว่าผมมีรถตัดอยู่ครับรถตัดแบบเดินตามนะครับก็ สะดวกสบายอยู่ครับ ถ้าคนไหนจะ ปลูกไปขายก็ใจรถโม่ขายใช้หกล้อไปหกสีเลยนะครับได้ตังค์ทันทีเลยก็สะดวกอยู่นะครับได้ปริมาณนักครับผมไม่น้องครับ ได้ปริมาณนักเลยนะครับหัวแต่ก่อจี้นะครับเฮาเฉลี่ยสามสิบต้นต่อก่อนะครับก็จะได้เข้านักอยู่นะครับผมพี่น้องครับนะครับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุสู้ทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะได้ก็จะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ พบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ